สวัสดีครับ เกษตรกินได้ by นพดลครับ วันนี้พาชมสวนค่ำๆของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ เพิ่งจะเริ่มตัดหญ้าครับพี่น้อง ปัญหาหน้าฝน สำหรับคนทำเกษตร คนทำฝรั่ง หรือคนทำสวนนะครับ ก็คือเรื่องหญ้า ไวจริงๆไวมากนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนค่ำๆครับ สวนฝรั่ง เพิ่งจะตัดหญ้าได้ไปส่วนหนึ่งนะครับ จะพามาชมสวนค่ำๆเกือบจะได้ห่อแล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้จะได้ห่อแล้วครับชุดนี้ มาชมสวนกัน ส่วนใหญ่จะอยู่อยู่ประมาณประมาณ นิ้วก้อยนะครับ ประมาณนี้ เริ่มติด หลังจากที่ผ่านที่ฝนทิ้งช่วงมา ได้ฝนใหม่นะครับ ก็มีห่อบ้างแล้วนะครับ มาชมสวนกัน ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องหญ้านะครับหน้าฝน ปกติ ของหน้าฝนนะครับ ไปมากนะครับผมจะทำแบบ สะอาดสะอาดนะครับ จะไม่เอา อะไรมาปกโคนนะครับ นี่เห็นมดไหมเพื่อนๆ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ มาละ ปัญหาตัวที่สองก็คือเรื่องมดนะครับ ถ้าเกิดสวนเรารก ถ้าสวนเรา ไม่สะอาดนะครับ มดก็จะมาอยู่ โดยปกติผมจะไม่เอาอะไรมาคุมโคนเลยนะครับ แม้แต่ ใบฝรั่งนะครับ แต่พอดี ช่วงนี้ไปดูสวนมะนาว ก็เลย อาอาจจะรกนิดนึงนะครับ เริ่มจะรกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจะ ตัดหญ้ากลับมาตัดหญ้าแล้วนะครับ เริ่มจะมาดูแลแล้วนะครับ เพราะว่าอีก ประมาณ สิบวันก็จะเริ่มได้ห่อแล้วนะครับ จะมีให้เห็นมีให้ห่อแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับประมาณ ต้นต้นเดือนหน้าก็เริ่มห่อนะครับ ก็เริ่มมาทำความสะอาดสักหน่อย เพื่อนๆมีวิธี กำจัดหญ้ายังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ที่สวนนี้ตัดครับผม เน้นการตัดเป็นหลัก แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าราคาน้ำมันมันแพง มีแนวโน้มอาจจะต้องใช้ ตัวช่วย นะครับ อันนี้คือร่องรอยความเสียหายจากช่วงที่ฝรั่ง หน้าแล้งดูครับ ให้เพื่อนๆดู ทำฝรั่งหน้าแล้งโอ้ยเคล็ดลับตะขาบตอด สู้ไม่ได้จริงๆสู้แรงไม่ได้จริงๆครับ ยอมรับเลย ว่าใครทำฝรั่งหน้าแล้งได้เก่ง พาชมสวนครับเพื่อนๆสวนเย็นๆ กับบรรยากาศตอนเย็นๆ ตรวจแปลงไปด้วยกัน ไม่มีเพลี้ยไม่มี แมลงนะครับถือว่าดี ถือว่าผ่านนะครับ ต้องสะอาดนะครับสวน ในอุดมคติ ผมจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักนะครับ จะไม่เอา ฟางเอาอะไรมาคุม แต่ก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ โอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เห็น เห็นอย่างนี้แล้วก็สะออน สะออนสะออน กิ่ง กิ่งเดียวติดสี่หน่วย ก็คือเก่าเอาไว้หน่วยเดียวคือเก่า ไว้หลายไม่ได้คือเก่านี่ครับ กิ่งละลูกครับพอดี อันลูกข้างล่างนะครับ กล้วย ข้างๆจะเป็นกล้วยนะครับล่มแล้ว นี่ก็ล่มแล้วล่มแล้วกล้วยล่มจอย ไม่เป็นไร ฝนทิ้งช่วงอีกแล้วนะครับช่วงนี้ ส่วนมากผมจะตรวจโคนนะครับ จะมาตรวจที่โคนมาดูที่โคนต้น ว่ามันมีมดไหม อันนี้คือ ปัจจัยหลักๆนะครับ เรื่องมด กับเรื่องหญ้านะครับสองอย่าง ในฝรั่งหน้าฝนที่เราจะต้อง จัดการให้ได้นะครับดูแลให้ได้ เดี๋ยวผลผลิตของเราก็จะออกมาดีเองนะครับ ครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพามาชมสวนยามค่ำๆมาพูดมาคุยยามค่ำๆนะครับ ฝากมาเป็นเพื่อนกันนะครับใครชอบทำสวนมาเป็นเพื่อนกัน ทำสวนไปด้วยกันครับ ใครอยากได้พันธุ์อ้อยคั้นน้ำปีหน้าคุยกันนะครับคุยกันรู้เรื่อง โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ